หนึ่งสัญญาณเตือนที่จะทำให้รู้ว่า คุณกำลังมาถูกทาง ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube ของ JASMINE RICE SOUP ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาบอก หนึ่งสัญญาณเตือนที่จะทำให้เรารู้ว่าเราเปิดร้านแล้วเนี่ย เราจะมาถูกทางหรือไม่นะครับสัญญาณเนี่ยเป็นสัญญาณเดียวครับที่ทำให้เรา รู้ได้เลยว่า ธุรกิจเรานะครับ หรือเราเปิดร้านครั้งแรกเนี่ย มันจะไปต่อได้ยาวหรือไม่ยาวครับสัญญาณนั้นก็คือครับสัญญาณที่ ลูกค้าไปบอกต่อนะครับ หลายๆท่านก็ไม่รู้นะครับว่า ธุรกิจหรือว่าร้านเราจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเช็คจากตรงไหนนะครับ วันนี้ผมเอาสัญญาณตรงนี้มาบอกให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะเปิดร้านอยู่ หรือคนที่ ทำธุรกิจแบบนี้อยู่นะครับ ก็คือสัญญาณเนี้ยเป็นสัญญาณเดียวที่รู้เลยครับว่า เราธุรกิจเราจะไปต่อได้นะครับ ก็คือ ต้องฟังจากลูกค้าเท่านั้นนะครับ คือลูกค้าเขาทานของเราเสร็จปุ๊บ สมมุติว่าเราเปิดร้านโจ๊กนะครับ แล้วเรา ขายอาหาร แล้วลูกค้ามาชิมนะครับ เมื่อลูกค้ามาชิมเสร็จปุ๊บ แล้วเขาสามารถไปบอกต่อ ให้ลูกค้าคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่มาทานได้ มาทานร้านของเราได้ แสดงว่านั่นคือสัญญาณที่ทำให้ร้านเรามีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้เป็น เป็นสัญญาณ เป็นสัญญาณที่ดีเลย ถ้าร้านไหนเจอแบบนี้นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่านะครับ ถ้าลูกค้าไปบอกต่อ แล้วสามารถทำให้คนที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า มากินได้นะครับ แสดงว่าสัญญาณ ของร้านเราหรือธุรกิจเราเริ่มดีขึ้นแน่นอนครับ สัญญาณแบบนี้ เพื่อนๆลองไปเช็คดูนะครับว่าเคยเกิดสัญญาณขึ้นแบบนี้กับร้านของท่านหรือไม่ นะครับ ถ้าสัญญาณถ้าเจอสัญญาณแบบนี้แสดงว่าท่านมาถูกทางแล้วครับ ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่กำลังเริ่มต้น แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ